เผยสเปคของ Infinix Note สิบเอ็ด Pro โทรศัพท์มือถือจอใหญ่ที่ หกจุดเก้าห้า นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกับกล้อง Telephoto ซูมไกล สามสิบ เอ็กซ์ Samsung จดสิทธิบัตรเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอคู่ มีทั้งหน้าจอมอนิเตอร์นอก มอนิเตอร์ในแบบพับได้ คาดว่าจะนำมาใช้ใน Galaxy Z Fold สี่ สเปคของ vivo วาย ยี่สิบ ที โทรศัพท์มือถือรุ่นอัปเกรดที่มาพร้อมกับ Snapdragon หกหกสอง พร้อมกับเทคโนโลยี Extended RAM มีมาให้ในตัว เตรียมพบกับ Oppo เอ ห้าสาม New รุ่น แรม สี่ กิก และรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ใหม่ล่าสุด เร็วแรงสนุกใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้น สวัสดีครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ ผู้ข่าวที่คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ Infinix ใน Note สิบเอ็ด Pro นะครับ อันนี้รุ่น Pro และหน้าจอใหญ่น่าใช้งานจริงๆนะครับ รวมถึงโทรศัพท์มือถือ Galaxy Z Fold ในเวอร์ชันที่ สี่ ที่จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอแล้ว แต่ก็ชอบข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ ในช่วงหลังๆมานี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าทางค่าย Infinix เนี่ยมีโทรศัพท์มือถือเปิดตัวมาหลายรุ่นเลย มีทั้งสเปคและก็ฟีเจอร์ที่น่าสนใจอย่างต่อเนื่อง ซึ่งล่าสุดเนี่ยเราก็มีการอัปเดตในเรื่องของการรีวิวด้วย ของโทรศัพท์มือถือแบรนด์ Infinix ในรุ่นของ Hot สิบเอ็ด เอส นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถไปรับชมเพิ่มเติมกันได้ แต่ในซีรีส์ของ Note สิบเอ็ด Pro ก็จะเป็นภาคต่อของ Note สิบ Series นะครับ ที่คราวนี้เนี่ยอัปเดตสเปคและฟีเจอร์ต่างๆ ให้มากยิ่งขึ้นโดยเจ้าตัว Infinix Note สิบเอ็ด Pro ยังคงมีเอกลักษณ์ในเรื่องของหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาดใหญ่มหึมานะครับ หกจุดเก้าห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus พร้อมค่า refresh rate ที่สูงถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Touch Sampling Rate หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ นะครับ ในดีไซน์แบบเจาะรูตรงกลางด้านบนนะครับ แล้วก็ขอบก็จะบางขึ้นทำให้มีอัตราส่วนหน้าจอการแสดงผลอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แถมยังมาพร้อมกับลำโพงคู่มีระบบเสียงแบบ ดี ที เอส เอ็กซ์ ด้วยให้ความสะใจในการดูหนังฟังเพลงนะครับ ตัวนี้ทำได้ดี ยังสะใจไม่พอนะครับ ยังมี Linear Monitor ที่สามารถจำลองการสั่นไหวนะครับ ให้เกิดขึ้นภายในเกมด้วย ไม่ว่าจะเป็นการยิงปืนการระเบิดช่วยเพิ่มอรรถรสนั่นเอง สเปคการใช้งานนะครับ เชื่อว่าตัวนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Helio จี เก้าสิบหก นะครับ ให้ แรมมา แปด กิก Extended RAM เพิ่มแรมได้ สาม กิกครับ กลายเป็น สิบเอ็ด กิก ความจุหน่วยความจำ ROM ยู เอฟ เอส สองจุดสอง นะครับ เทคโนโลยีเก่าแต่ให้มาเยอะที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เพิ่ม microSD card ได้สูงถึง สอง เทราไบต์ ไม่ต้องหาว่าเครื่องจะร้อนเกินเกินไปนะครับ เพราะตอนนี้มีระบบ Super Cool ที่ที่จะเป็นแผ่นกราฟีน เก้า ชั้น เพื่อช่วยระบายความร้อนในตัวเครื่องครับ กล้องหลังให้มา สาม ตัวครับ ประกอบไปด้วยเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล Telephoto สิบสาม ล้านพิกเซล ซูมดิจิตอล สามสิบ เท่า กล้องวัดระยะลึกตื้น Depth Sensor สองล้านพิกเซล กล้องเซลฟี่ สิบหก ล้านพิกเซล ที่มี Night Selfie ช่วยถ่ายเซลฟี่ในที่แสงน้อยได้ดีนะครับ แบตเตอรี่ใหญ่สะใจนะครับ ให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวันนะครับ หายห่วงเลยทีเดียว การชาร์จที่เร็ว สามสิบสาม วัตต์ ซึ่งทาง Infinix เคลมว่าจะมีอายุการใช้งานนะครับถึง แปดร้อย cycle โดยมีแบตเตอรี่ไม่เสื่อมสภาพได้ง่ายด้วยนะครับ Infinix Note สิบเอ็ด Pro จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม สีครับ ได้แก่สีเขียว Haze Green สีเทา Metallic Gray นะครับ สีฟ้า Mist Blue ส่วนราคาตอนนี้ยังไม่เปิดเผยนะครับ ก็มารอดูกันเนาะ ส่วนใหญ่แล้วมือถือแบรนด์นี้เนี่ยมีวางขายในประเทศไทยนะครับ ก็มารอดูกันนะครับว่าเข้ามาขายในไทยแล้วเนี่ยเปิดตัวมาราคาเท่าไหร่มีโปรอะไรน่าสนใจบ้างไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ สอง ครับ มาพูดถึง Samsung กันบ้าง Samsung Galaxy Z Fold สาม จัดเป็นอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนตัวเทพนะครับของตลาด โดยชิปเซ็ตตัวท็อปฟีเจอร์จัดเต็มแล้วก็มาเทคโนโลยีพับได้พับกลางของหน้าจอนะครับ ล่าสุดนะครับทาง Red Go Digital ได้แอบไปเห็น Samsung จดสิทธิบัตรนะครับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือแบบคู่ที่เรียกว่า Dual Side Fingerprint Scanner นะครับกับกรมทรัพย์สินทางปัญญาของโลก คาดการณ์ว่าจะเอาเทคโนโลยีตัวนี้มาใช้ใน Galaxy Z Fold สี่ ในปีหน้า โดยสิทธิบัตรของ Samsung นะครับที่ได้จดใน ดับเบิลยู ไอ พี โอ กรมทรัพย์สินทางปัญญาโลกเนี่ยจะเห็นถึงรูปแบบการถ่ายภาพนะครับที่มี position ในแนวตั้ง แล้วก็จะมีในเรื่องของปุ่มนะครับสำหรับสแกนลายนิ้วมือนะครับอยู่ที่ด้านล่างของตัวเครื่อง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้การใช้งานเนี่ยไร้รอยต่อมากยิ่งขึ้นนะครับใช้งานได้ง่ายขึ้น โดยเขาตั้งใจนะครับว่าจะเอามาใช้กับ Galaxy Z Fold เนี่ยแหละคิดว่านะครับเพราะรูปแบบเป็นลักษณะของการพับได้ โดยหน้าจอก็จะเป็นแบบหน้าจอแบบใหม่นะครับ โดยหากทีมงาน อาร์ แอนด์ ดี ของ Samsung สามารถทำแบบที่จดทะเบียนเอาไว้ได้จริงๆ ก็คือเป็นการ combo ที่น่าสนใจนะครับ นอกจากจะใช้เซ็นเซอร์แบบอัลตราโซนิกจากจอในแล้วเนี่ย ตัว optic นะครับก็สามารถทำงานได้เหมือนกันที่ใช้ในตลาดทั่วไป ก็ดีนะครับ ถ้ามันสามารถสแกนลายนิ้วมือได้ มันก็ทำงานได้ดี แล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะส่วนตัวใช้ Z Fold สาม มาสแกนข้างๆ ก็รู้สึกเหมือนเหมือนไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เนาะถนัดสแกนหน้าจอมากกว่า อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ มาพูดถึง vivo กันบ้าง มีการเปิดตัว พร้อมกับวางจำหน่ายสำหรับ vivo วาย สองศูนย์ ที ที่ประเทศอินเดียนะครับ โดยโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มีการอัปเดตมาจาก vivo วาย ยี่สิบ ที่เคยวางขายในบ้านเราไปเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งรูปร่างหน้าตาก็จะยังคงคล้ายเดิมอยู่ มีสเปคบางอย่างที่แตกต่างกันออกไป มีการอัปเดตให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น แถมใช้เทคโนโลยี Extended RAM นะครับ ที่เอาความจุของ ROM มาเป็น RAM นะครับทำให้ใช้งาน RAM ได้มากขึ้น ในส่วนนี้เนี่ยราคาอินเดียอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ รูปีครับ หรือประมาณ หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ vivo วาย ยี่สิบ ที นั้นยังคงมีหน้าจอขนาดเท่ากับรุ่นก่อนหน้านี้ก็คือ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว Panel แอล ซี ดี เอช ดี Plus ยี่สิบต่อเก้า Helio Full View Notch ติ่งทรงหยดน้ำกล้องเซลฟี่ แปด ล้านพิกเซล ตัวนี้ยังคงใช้ดีไซน์ของด้านหลังเป็นแบบ สองจุดห้า ดี นะครับ ขอบโค้งเข้ากับมือพื้นผิวสัมผัสมันวาวกระทบแสงได้ดี มีโมดูลกล้องนะครับที่มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ Power อยู่ที่ด้านขวาของตัวเครื่อง น้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กรัม มี สอง เฉดสีก็คือสีดำ Obsidian Black แล้วก็สีฟ้านะครับ Paris Blue สเปคถูกอัปเดตให้แรงขึ้นนะครับ เป็น Snapdragon หกหกสอง จากเดิมเนี่ยเป็น Snapdragon สี่หกศูนย์ ให้ RAM มา หก กิก Extended RAM หนึ่ง กิก เป็น เจ็ด กิก นะครับ ประสิทธิภาพ ROM หกสิบสี่ กิก เพิ่มเป็น หนึ่ง เทราไบต์ กล้องหลัง สาม ตัวเลนส์หลัก สิบสาม ล้านพิกเซล Super Macro สอง Depth สอง นะครับ มีเทคโนโลยี พี ดี เอ เอฟ ที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้น แบตเตอรี่ ห้าพัน ชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ Reverse Charging Power Bank เป็นไปได้ โดยเจ้าตัว vivo วาย สองศูนย์ ที นั้นจะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศอินเดียนะครับ แบบออนไลน์ โดยมีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ รูปี หรือมัน หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท ส่วนรุ่นนี้จะวางขายในไทยหรือเปล่า อันนี้รออัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่คิดว่าไม่น่ามาวางขายมั้ง มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือแบรนด์ Oppo บ้าง อันนี้เนี่ยเหมือนเขาจะมีรุ่นอัปเดตออกมานะครับ ก็คือ Oppo เอ ห้าสาม New เป็นเวอร์ชันใหม่ก็คือเพิ่มแรมมามากขึ้นเป็น สี่ กิก ROM มากขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาเตรียมเปิดตัวนะครับ ก็คือให้ ROM มามากขึ้นในส่วนของการวางขายครั้งใหม่ในครั้งนี้นะครับ Oppo เอ ห้าสาม New RAM สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ใหม่ล่าสุดจาก Oppo A Series ซึ่งโดดเด่นในเรื่องของการใช้งานด้าน Entertainment นะครับ มีหน้าจอ refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ก็กว้างใหญ่กำลังดี แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์นะครับ เขาเตรียมจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ในประเทศไทยด้วยอ่าใครที่สนใจนะครับ ก็เตรียมรอได้เลยก็คือเปิดตัว Oppo เอ ห้าสาม เนี่ยแหละ แต่เพิ่ม แรม เพิ่ม ROM นะครับ ให้มากยิ่งขึ้น ทำให้การใช้งานโดยรวมดีขึ้น และขายในราคาเดิมหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ เปิดตัวเมื่อไหร่ไว้มาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะกด subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วช่องเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย